สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เมือไฮ่เมือนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาอันเฝ้าเพิ่นดุดหนองหั้นแหละเนาะ ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้ฮอด 200 รถเนาะ ก็เพิ่นก็กำลังได้อันเข้าที่เข้าทางเป็นรูปร่างของหนองหั้นแหละพี่น้อง ก็จกไปแล้วก็สิเข้า 200 รถได้แหละเนาะ ก็น่าสิแล้วตอนแลงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคันเฮามันยังบ่ทันได้ใหญ่นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอันให้รถหกล้อเพิ่น รถที่เพิ่นแก่ดินหั้นแหละพี่น้อง ให้แก่ในคันให้มันแน่นหั้นแหละเนาะ สาวบิวก็สิเอาเพิ่มอีก 100 รถ พอดีเป็น 300 รถเนาะพี่น้อง เพราะว่าดินอันคันคูหนองสระหั้นแหละพี่น้อง ทั้งอันน้ำที่มันมาหั้นแหละเนาะ เวลาฝนตกแล้วน้ำมาหั้นแหละพี่น้อง แต่อีพ่อลาวอยากได้คันสูงขึ้นอีก เพราะว่าย้านอันมันขาดหั้นแหละเนาะ สาวบิวก็เลยอันให้เพิ่นอันจกให้อีกพี่น้อง ก็น่าสิบ่แล้วมื้อนี้เนาะ ก็เป็นมื้ออื่นมื้อฮือพุ้นแหละพี่น้อง อีก 2 มื้อเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้พักผ่อนดอกพี่น้อง เพิ่นก็ยังพากันจกอยู่หั้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นจกหนองพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวสิไปถามอีพ่อกับบ่าวจำพรเนาะว่า อันหลายๆ คนก็ถามสาวบิวมาหั้นแหละว่า สาวบิว อันหนองอันยาวจักเมตร คูณจักเมตร เลิกเท่าใดหั้นนะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็สิไปถามรายละเอียดนำอีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปถามความรู้สึกอีพ่อเนาะ เพราะว่าลาวก็อยากได้หนองสระใหญ่โดนเติบแล้วพี่น้อง แต่สาวบิวก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ตามความฝันของอีพ่อหั้นแหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ส่งอันกาแฟอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวสิไปถามอีพ่อกับบ่าวจำพรเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิถามอันเรื่องหนองนี่แหละเนาะ ว่ายาวจักเมตร คูณจักเมตรเนาะพี่น้อง เลิกเท่าใดเท่าใดหั้นแหละ เดี๋ยวสาวบิวสิไปถามเพิ่นเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็จกให้แล้วพี่น้อง เฮาก็เป็นรูปร่างของหนองหั้นแหละเนาะ เดี๋ยวโอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็สิไปถามอีพ่อกับบ่าวจำพรเลยเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังจกอยู่เนาะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ยังบ่ทันได้เป็นรูปร่างของหนองปานใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็จกมาเรื่อยๆ แหละ เพิ่นก็บ่ได้พักผ่อนเนาะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ลุยต่อเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิถามบ่าวจำพรเนาะพี่น้อง ว่ายาวจักเมตร คูณจักเมตรเนาะ หนองก็สิเลิกเติบเลยพี่น้องเอ้ย เด้ มื้อเช้านี่เพิ่นได้กบมีแต่โตใหญ่ๆ แต่ทางนี้สาวบิวก็สิให้อันต่ำหั้นแหละพี่น้อง บ่ให้สูงปานใดเนาะ บ่ให้เลิกหั้นแหละ แต่สิเอาทางหน้ามันนี่เลิกเนาะ เฮ็ดเป็นสองชั้นหั้นแหละพี่น้อง ชั้นเลิกกับชั้นบ่เลิกเนาะ ตอนนี้เฮาก็เป็นรูปร่างของหนองพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวสิถามบ่าวจำพรเนาะว่ายาวจักเมตร คูณจักเมตรหั้นแหละพี่น้อง ความเลิกความตื้นของมันเนาะ โอเค เดี๋ยวสาวบิวก็สิถามเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นนั่งอยู่
สบายดีพี่น้อง
อันหลายๆ คนถามมาว่า หนองยาวจักเมตร ขุดจักเมตรหั้นนะ
โตนี้ยาวประมาณ 100 หนึ่ง
โตทางยาวนี่นะ
ทางยาว ทางกว้างประมาณ 60 70 นี่แหละพี่น้อง
อ๋อ
ก็ใช้อันน่ะรถแก่ขึ้นก็ประมาณสัก 300 เนาะ แรกๆ ว่าสิเอา 200 แหละ มันบ่พอคัน คันมันสูงบ่พอ แล้วย่านน้ำพะเข้ามา ก็เลยเอาเป็น 300 รถพี่น้อง เปลี่ยนใจเอา 300 รถ แล้วก็ถ้าเบิ่งนำกันหั้นแหละ ว่ามันแล้วรูปร่างมันสิเป็นจั่งใดเนาะ คันมันสิสูงส่ำใด ก็กะว่าสมควรหั้นแหละ
โอ้ พี่น้อง งัวอีพ่อก็ขึ้นมาส่องเบิ่งแล้วพุ้น งัวน้อยเพิ่น เจ้าของเพิ่นจักกินพิซซ่ากินกาแฟบ่ บ่ได้เข้าฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย อีพ่อฮะ
เผาหนอง
<laughs> เป็นคนเผาหนอง คำเฮาเอา บ่เอารถใหญ่แก่แล้วมันสิอันนั้นเนาะ มันสิสูงเนาะ มันบ่แจบแม่นบ่
มันบ่แจบทางพื้น
มันบ่แจบทางพื้น มันบ่เทาะ บ่คือเอารถใหญ่อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย บ่คือเอารถใหญ่ไต่ได้
ยกขึ้นก็สิก็ได้เนาะ
ได้อยู่
แต่ว่ามันบ่แจบ อันนี้มันจำเป็นเด้ มันไปบ่ได้ มันใหญ่ไปบ่ได้ ก็เลยจกแปลงทางก่อน
มันล่มบ่
มันล่มเด้ หาดินเปียกขึ้นก็ล่ม แถวกลางมันจกบ่ได้เลย มันล่มเบิด
พอไปไล่งัวแล้วแหละ ปกติเพิ่นสิเข้าบ้านดุได้พอ ขาจกหนองเลยบ่ได้ใกล้บ้านเลยพี่น้องเอ้ย เผาหนอง เผาหนองใหญ่แล้วแหละ ก็จังอัน ก็อันกกไม้ขี้เหงื่อมีหยังก็สิเอาไว้จูดหั้นแหละ ยังบ่ทันได้จูดพี่น้อง ให้มันตายมันหมาดซะก่อนจั่งสิได้จูดเนาะ เฮาก็เป็นรูปร่างของหนองพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ยังบ่ทันได้เป็นปานใดเนาะ มื้อนี้ก็ฮอดแล้วบ่ 200 รถนี่
200 ปลายแหละ
โอ้ 200 ปลายเลยพี่น้องเอ้ย อีพ่อแล้วยังให้คันเบื้องน่ะสูงพี่น้อง เพราะว่ามันสิเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำมาแต่เทิงพู้นแหละ มาไหลโฮมมาลงมานี่แหละพี่น้อง ผ่านนาข่อยเนาะ อีพ่อก็เลยอยากให้ทางรถจกหั้นแหละ ให้สูงกว่าหมู่หั้นนะ เพื่อบ่ให้มันขาดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ย้านปลาไปคำสิปล่อยก็ได้เนาะ
ได้ลงมือเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดแบบมันสุดๆ ได้พี่น้องเอ้ย
พ่อเราดีใจ
ขาดไปแล้ว แล้วเสียเงินละล่า
บัดนี้ให้อีพ่อกับว่าจำพรนอนเผาหนองพี่น้องเอ้ย
เผาแล้ว หนองใหญ่ปานนี้แหละ ต้องได้เผาแล้วพี่น้อง
ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ได้หนองใหญ่อะ อีพ่อละแฮงดีใจแล้วบ่ได้เข้าฮอดบ้าน แล้วย่างอ้อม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 อยู่นี่แหละ มืดมื้อ สิจ่อยแล้วแหละ กลับมาแล้ว กว้างเຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງຄອຍຈົນເຮັດເຊເວວຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວສາວບິວກໍຊິຫາອັນຕົ້ນໝາກພ້າວ ຕົ້ນອີສັງມາປູກໃສ່ບັດຝົນຕົກກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ພຸ້ນແຫຼະ ລົງໄຮ່ລົງນາພຸ້ນແຫຼະ. ສາວບິວກໍຊິອັນຊື້ໃນຜັກ ຊື້ອັນເຄື່ອງປູກຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຮົາອັນບໍ່ໄດ້ຊື້ຄົນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຊື້ຄືກັນເນາະ ຕອນຊື້ເອົາໃນມັນມາປູກ <laughs> ກະເຮົາກໍຊິສະດວກສະບາຍອີກຢ່າງໜຶ່ງ ເຮົາມີໜອງປາໃຫຍ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປູກໝາກໂມໝາກແຕງໃນຂ້າງໜອງ ຕີນຜາຍ ຫຼືວ່າຕີນໜອງນີ້ກະສະບາຍແລ້ວ ບັດນີ້ຈູບຂຶ້ນເລີຍ. ຄັນບໍ່ເອົາລົດແກ່ແລ້ວມັນຊິຄັນໃຫຍ່ໄວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ແຈບຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຄັນເອົາລົດໃຫຍ່ໄຕ່ແລ້ວມັນແຈບໄວ ຂະໜາດ 100 200 ລົດຍັງຄັນນ້ອຍໆໜຶ່ງເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິແປງມາ ລົມແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ມີດິນນັ້ນ ດິນດາກ ບໍ່ດິນພະລານຫັ້ນນະ ມັນຊິເປັນດິນໄປຊິລົງເລີຍນະ. ຄຳທາງໜ້າທາງນີ້ແຫຼະ ມັນຊິມີດິນພະລານບ່ອນອີ່ພໍ່ນັ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ຄັນໄປນັ່ງກໍສຸດແສງຕາພຸ້ນແຫຼະເນາະ. 200 ກວ່າລົດແລ້ວເດ້ນີ້. ອີກມື້ອື່ນມື້ຮືເພິ່ນກໍສຳເລັດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດຽວເພິ່ນກໍຊິລົງໄປແປງອັນທາງລຸ່ມມັນໃຫ້. ທາງນີ້ກໍຈຸກັບຄັນແດນເລີຍເນາະ. ທາງນັ້ນຊິເປັນ ທາງເບື້ອງນັ້ນຊິເປັນນາອັນຄົນອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນນາຂ້ອຍເນາະ. ນາຂ້ອຍກໍສຸດແຕ່ທໍ່ເນາະ ອັນແຕ່ໜອງນີ້ແຫຼະເນາະ ແລ້ວກໍຂຶ້ນເມືອນາໂຄກພຸ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນກຳລັງໄຕ່ມາ ໄຕ່ມາແລ້ວນີ້ນະ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍເອົາລົດດຸດໆໃຫ້ມັນແຈບແລ້ວເນາະ. ທາງນີ້ສາວບິວກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເລິກປານໃດຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າສາວບິວກໍຊິເອົາໄວ້ແບບວ່າເຮັດສອງຂັ້ນ ຂັ້ນຕື້ນກັບຂັ້ນຕື້ນຂັ້ນເລິກຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກຳລັງເປັນຮູບຮ່າງຂອງໜອງພີ່ນ້ອງເອີຍ 200 ລົດບໍ່ພໍ ຕ້ອງ 300 ປາຍພຸ້ນບໍ່ຈັກແຫຼະ. ເພິ່ນກໍຍັງຊິຕື່ມໃຫ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຕື່ມໃຫ້ຫຼາຍຢູ່ດອກເນາະ. ກໍເວົ້າກັນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ສາວບິວໄດ້ຍິນຄ່າວໆວ່າເພິ່ນຊິຕື່ມໃຫ້ຈັກເທົ່າໃດແຫຼະ 25 ລົດບໍ່ ຫຼືແນວໃດ. ດຽວສາວບິວກໍຊິລອງຖາມບ່າວຈຳພອນກັບອີ່ພໍ່ວ່າເພິ່ນຕື່ມໃຫ້ເທົ່າໃດເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊື້ອັນດິນນີ້ກໍເບິດຫຼາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເບິດ 300 ລົດເນາະ.
เพิ่นกะสี่มื้อนี้แล้วบ่จักพี่น้อง 4-5 มื้อแล้วยังบ่ทันได้เมือบ้านเพิ่นก็ได้เนาะ อีก 2 มื้อก็น่าสิแล้ว แล้วเพิ่นก็สิแปลงอันพื้นมันให้หั้นแหละพี่น้อง ทำความสะอาดให้มันเกลี้ยงหั้นแหละเนาะ พ่อลาวก็ดีใจแหละพี่น้องเอ้ย ลาวได้หนองใหญ่แล้ว ลาวก็ปกติบ่ได้หนองลาวก็บ่ค่อยได้เมือเลยพี่น้องเอ้ย ได้หนองสระใหญ่ลาวแฮงบ่เมือใกล้บ้านเลยเนาะ มีฟืนมีไฟลาวแฮงบ่เข้าแหละ พ่อกับบ่าวจำพรย่างสำรวจอยู่เนาะ เมื่อวานนี้สาวบิวบ่ได้ออกมาพี่น้อง ให้อีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นออกมาเฝ้าเนาะ เมื่อวานนี้สาวบิวบ่ได้ออกมา มื้อนี้ออกมาเฝ้าพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกเนาะ อยู่นี่เบิดมื้อแหละมื้อนี้นะ จนค่ำพู้นแหละ เบิ่งเพิ่นจกหนองพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาสบายสบาย บ่วุ่นวายเนาะพี่น้อง อยู่แบบสงบสงบ <laughs> นาโคกกะ หนองกะสิบกแหละพี่น้อง มันเป็นหนองดินทรายเนาะ มันบ่คือหนองแบบ มันบ่คือเลิงน้ำ คือบ่อนข้อยจกนี่เนาะ บ่อนข้อยจกนี่คือเลิงน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ปกตินี่กะบ่ค่อยบกปานใดเนาะ เพิ่นจกขึ้นคันไปซี้ก็ประมาณ 12 บ่วงต่อรถหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิไล่แบบนี้เนาะ ถ้าว่าเฮาแก่ขึ้นรถก็ประมาณ 10 บ่วง 10 บ่วง 9 บ่วง 8 บ่วงพี่น้อง อิงตามดินหล่มดินบ่หล่มเนาะ ถ้าจกขึ้นไปซี้นะ มันสิคันสูงไว กะมันบ่มาตรฐานคือที่เฮาเอารถใหญ่เหยียบมาเด้พี่น้อง คันเฮาเอารถใหญ่เหยียบไป 200 มันบ่เห็นฮอดคันเนาะ อันนี้บ่ฮอด 100 เห็นคันพี่น้อง มันสิบ่แน่นเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังสิเอารถไปอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังแปลงทางไปอยู่เนาะ มันอยากหล่ม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเลิงน้ำ บ่อนเก็บน้ำแหละนี่พี่น้องเอ้ย คันแม่นเฮ็ดนาหรือว่าหว่านกล้าก็สิสบายอยู่ คันเฮามีน้ำหนองไปซี้เนาะ เฮาไดขึ้นหั้นแหละ หรือว่าเฮาสูบขึ้นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่อนอีพ่อนี่ทางหน้านี่สาวบิวก็สิเฮ็ดเลิกเติบพี่น้อง ก็คือเลิก มันเลิกข้างนี้เนาะ แต่ว่ามันตื้นข้างเพิ่นจก สาวบิวเฮ็ดสองฝั่ง บรรยากาศกกไม้กกตอกก็ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย ปกติมันสิแห้งแล้งแหละเนาะ เดือน 4 เดือน 5 พุ้นมันแห้งแล้ง ฝนกะบ่ได้ตกแหละเนาะ ตกน้อยเดียวหนึ่งปีนี้ ปีนี้หมากม่วงอีสังก็บ่ดกปานใด แต่เก่านี่กกในเฮือนดกดก แต่ปีนี้ยังบ่ทันได้กินหมากหยัง เพิ่มอีก 100 รถเป็น 300 รถพี่น้อง สาวบิวออกมามื้อเช้านี่ฮอด 200 รถแล้วยังบ่เป็นฮูปหนอง ก็เพิ่นก็ทางนั้นเพิ่นก็สิเป็นคนจดดินรถหั้นแหละเนาะ คำเฮาบ่เฮ็ดคันสูงเบิ่งน่ะ น้ำมาคือขาดเลยพี่น้องเอ้ย หนองข้อยขาดแท้ๆ เพราะว่าน้ำมันลวดข้างนั่นเนาะ น้ำมันสิถั่งเข้ามาทางฮ่องน้ำที่ไหลมาแต่นาผู้อื่นหั้นแหละ เพราะว่ามันต้องผ่านนาสาวบิวพี่น้องเอ้ย คันมันก็พู้นแหละ บ่อนบ่าวจำพรนั่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย พู้น ก็ถือว่าไกลเติบเนาะ ทางนั้นสิเป็นหน้ามันทางนั้น ถือว่ากว้างเติบ สาวบิวก็สิให้เพิ่นดุด หรือว่าจกให้อีกทางกลางมันพี่น้อง มันยังบ่เลิกเนาะ กอไผ่น่ะก็ยังบ่ทันได้จูด บัดมันตายมันหมาพู้นแหละ สาวบิวจั่งสิได้จูดมัน กะโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็มาอัปเดต หรือว่ามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าฮอดขั้นใดแล้วเฮ็ดหนองเนาะ กะสาวบิวก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่เข้าให้กำลังใจสาวบิวเนาะ กะขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์หั้นแหละที่เม้นเข้ามาเด้อพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณไปแหละท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าแล้วสาวบิวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่างามส่ำใดเนาะ งามหรือขี้ร้ายหั้นแหละเนาะพี่น้อง โอเค เจอกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดี